ศิษย์พี่ฮวาท่านมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน ศิษย์น้องแม้ว่าในตอนนี้ข้านั้นอยากจะรีบไปช่วยเจ้าจริงๆ แต่ทว่าตัวข้าในตอนนี้กำลังเรียนรู้กระบวนท่าดาบที่สำคัญมาก กระบวนท่าและการเคลื่อนไหวของวิชาดาบนี้มันได้เกี่ยวข้องกับชะตากรรมของโลกวิญญาณทั้งหมด ในตอนนี้ตัวข้าจึงไม่สามารถไปไหนได้ในขณะนี้ เขานั้นได้เข้าสู่สภาวะตรัสรู้ได้เร็วมาก ศิษย์น้องและนี่คงจะเป็นวิธีเดียวเท่านั้นที่ข้าจะสามารถต่อสู้ร่วมกับเจ้าไปได้ และจะมีเจ้าเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่สามารถมองเห็นข้าได้ เจ้าได้สังเกตเห็นหรือไม่ว่าถึงแม้ว่าพลังของจอมมารนั้นจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่อย่างไรก็ตามมันได้ถูกจำกัดโดยอาณาเขตลับแห่งนี้ และไม่สามารถใช้พลังได้เต็มที่ ข้าเห็นแล้วเนื่องจากเขาถูกอัญเชิญมาในอาณาจักรลับแห่งนี้ เขาจึงน่าจะใช้พลังได้เพียงแค่ 30% เท่านั้นจากพลังที่แท้จริงของเขา หึม พลังที่ข้าคุ้นเคยนี่ มันได้ออกมาจากเจ้าเด็กคนนั้นอย่างนั้นหรือ ทุกท่านจอมมารที่อยู่ตรงหน้าพวกเรานั้น เขาอยู่ในกระจกดาราจันทราจึงไม่สามารถใช้พลังได้อย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นแล้วตราบใดที่พวกเราพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ พวกเราก็อาจจะสามารถเอาชนะได้ ศิษย์น้องเจ้าพูดถูกแล้ว พวกเราจะไม่ยอมแพ้ให้กับพวกปีศาจได้อย่างไรกัน ใช่ ตัวข้าก็จะพยายามให้ถึงที่สุด ต่อให้พวกเจ้าพยายามสักเพียงใด แต่น่าเสียดายที่มันจะไม่มีโอกาสนั่นอีกแล้ว ย่อตายไปซะ เอ๊ะ นี่มันช่างเป็นการป้องกันที่สมบูรณ์แบบอะไรเช่นนี้ เป็นแค่มดแมลงกล้าดีอย่างไรถึงมาต่อกรกับจอมมารผู้นี้ เออ <laughs> ภาพลวงตางั้นหรือ ช่างน่าประทับใจ <laughs> กลับมา ข้าต้องขอขอบคุณเจ้ามาก ฮ่าเกือบไปแล้ว ทุกคนจอมมารนั้นมันมีการป้องกันการโจมตีทางกายภาพของข้าอย่างสมบูรณ์แบบ แต่อย่างไรก็ตามมันไม่มีวิธีการป้องกันภาพลวงตาของเย่วูได้ เช่นนั้นแล้วพวกเราก็ใช้ได้แค่การโจมตีทางเวทมนต์เท่านั้นสินะ เช่นนั้นเนื่องจากต้องใช้เวทมนต์ในการโจมตี ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเอง ศิษย์น้อง สิ่งที่เรียกว่าการโจมตีด้วยเวทมนต์นั้น มันขึ้นอยู่กับพลังธาตุของผู้ใช้และการควบแน่นมานา และพลังปราณที่ออกมาจากดาบนั้น มันก็ได้เป็นเวทมนต์ชนิดหนึ่งเช่นกัน ข้าจำได้ว่าเคล็ดวิชาแห่งความโศกเศร้าชั่วนิรันดร์นั้น มีกระบวนท่าการควบแน่นพลังงานดาบทำให้เป็นพลังเวทและโจมตีลงมาจากท้องฟ้า เพียงแต่ว่าเคล็ดวิชานี้มันได้ใช้พลังงานทางจิตวิญญาณจำนวนมาก ดังนั้นแล้วข้าจึงไม่เคยใช้มันเลย ศิษย์น้องข้าเชื่อว่าเจ้าต้องทำมันได้ ศิษย์พี่ฮวาข้าก็เชื่อว่าท่านสามารถทำสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่ได้ในตอนนี้อย่างแน่นอน ศิษย์น้องเย่เจ้าอย่าได้กังวลไป เดี๋ยวพวกเราจะซื้อเวลาให้เจ้าเอง พลังของเจ้ามีเพียงเท่านี้งั้นหรือ หืม มันสามารถทะลุผ่านโล่ป้องกันของเจ้านั่นไปได้แล้วจริงๆ บัดซบบุคคลที่สร้างยันเวทมนต์ประเภทนี้ได้หายสาบสูญไปนานมากแล้ว แล้วพวกมันสามารถเรียนรู้วิชานี้ได้อย่างไรกัน มันได้ผลยันเวทมนต์ที่ศิษย์น้องฮาวาได้มอบให้พวกเรานั้นมันช่างมีประโยชน์จริงๆเช่นนี้ข้าต้องไปขอขอบคุณเขาด้วยตนเองในภายหลังซะแล้ว หากเป็นเช่นนี้แล้วในคราวนี้เรามารวมพลังกัน พวกเจ้าคิดจริงๆแล้วหรือว่าพลังแค่นั้นมันจะสามารถเอาชนะข้าได้ พวกเรานั้นจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด อะไรกัน นี่มัน วิถีแห่งยันอันยิ่งใหญ่นี่พวกเขาเข้าใจวิถีแห่งยันแล้วสินะ ต่อไปก็เป็นตาของข้าแล้วสินะวิชาดาบความโศกเศร้าชั่วนิรันดร์ เป็นเพียงแค่ฝูงมดเท่านั้นคิดหรือว่าจะทำอะไรข้าผู้นี้ได้ เจ้าพวกมดปวกที่น่ารังเกียจ มันจบแล้วอย่างนั้นหรือ เอ๊ะไม่เจ้านั่นมัน อะไรกันไม่คาดคิดเลยว่าเจ้านั่นมันจะสามารถคืนชีพได้อีกครั้ง หรือว่านี่จะเป็นรูปแบบร่างที่แท้จริงของเจ้าจอมมารนั่น บัดซบไอ้เจ้านั่นมันไม่มีวันตายหรือยังไงกัน แต่ข้าก็สงสัยว่าทำไมจอมมารนั่นถึงได้เปลี่ยนร่างทุกครั้งที่เขาถูกโจมตีถึงขั้นตายล่ะ อาจจะเป็นไปได้ไหมว่านี่คงจะเป็นวิธีการฝึกฝนแบบพิเศษของพวกนิกายปีศาจ ข้าต้องขอบคุณศิษย์พี่มากที่ช่วยเตือนความจำของข้าศิษย์พี่ท่านจำได้หรือไม่ว่าตอนนั้นที่เราช่วยปรมาจารย์กู่ทำความสะอาดห้องสมุด ศาลาห้องสมุด ให้ตายเถอะหนังสือโบราณเล่มนี้มันจะสามารถต่อกรกับนิกายปีศาจได้อย่างไรกันท่านลุงของข้านั้นก็พูดเกินไปแล้ว เอ๊ะ นี่รับไปสิศิษย์พี่ฮาวา คราวนั้นข้าได้อ่านเจอว่านิกายปีศาจได้มีเทคนิคการฝึกฝนที่เป็นความลับที่ช่วยให้ผู้ฝึกฝนนั้นแข็งแกร่งขึ้นและเข้าสู่รูปแบบใหม่ทุกครั้งที่พวกเขาตายแต่ท้ายที่สุดแล้วในการเปลี่ยนรูปแบบใหม่นั้นมันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ เช่นนั้นแล้วก่อนหน้านั้นที่เจ้าจอมมารเคยพูดไว้ว่าเสียไป1เหลือ8จริงๆแล้วนั่นคงจะเป็นขีดจำกัดสูงสุดของเจ้านั่นสินะใช่แล้วและตอนนี้เจ้านั่นก็กำลังหลอกพวกเราว่ามันเป็นอมตะแบบนี้ก็หมายความว่าพวกเราต้องจัดการมันทุกครั้งจนกว่าเจ้านั่นจะตายเช่นนั้นแล้วหากว่าไม่ลองก็จะไม่รู้ศิษย์พี่ฮาวาข้ากำลังจะโจมตีได้โปรดไปยืนอยู่ข้างหลังข้าด้วยวิชาดาบความโศกเศร้าชั่วนิรันดร์ <laughs> พวกเจ้านั้นช่างดื้อด้านกันเสียจริง ตัวข้าก็ได้บอกพวกเจ้าไปแล้วไม่ใช่หรือว่าร่างกายข้านั้นเป็นอมตะ ไม่ว่าพวกเจ้านั้นจะดิ้นรนสักเพียงใด พวกเจ้าก็ไม่ต่างอะไรไปมากกว่ามดแมลง ศิษย์น้องเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ เมื่อสักครู่ข้าแค่สูญเสียพลังงานทางจิตวิญญาณเท่านั้น แต่อย่างไรก็ตามการโจมตีของข้าในครั้งนี้ มันทำให้ข้าเข้าใจแล้วว่าการคาดเดาของพวกเรานั้นมันถูกต้อง ถ้าหากว่าเจ้าจอมมารนั่นมันเป็นอมตะจริง ๆ แล้วเหตุใดมันถึงป้องกันการโจมตีของพวกเราล่ะ ทุกท่าน ในตอนนี้เราอย่าเพิ่งท้อแท้ เจ้าจอมมารนั่นมันจงใจทำให้พวกเรานั้นสับสน หากว่าพวกเราสามารถทำลายรูปแบบทั้งหมดของเจ้านั่นได้ พวกเราก็จะสามารถชนะได้ สมกับที่เป็นศิษย์น้องเย่เสียจริง แต่ว่าศิษย์น้องในตอนนี้พวกเราไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไปแล้ว แต่ทว่าพวกเราทั้งสองสามารถทำลายรูปแบบระดับแรกของมันได้ นี่ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้ว ศิษย์น้อง พวกเจ้าทุกคนนั้นได้รับบาดเจ็บกันแล้ว แต่ในคราวนี้ให้ข้าได้ต่อสู้และทำลายรูปแบบของเจ้านั่นทั้งหมดเอง มันถึงเวลาที่ข้าจะต้องลงมือแล้วณศาลาเทียนจี สิ่งนี้มัน นี่มันคงจะหมายความว่านิกายธงเทียนได้เรียกอัญเชิญจอมมารมาแล้วสินะ ข้าหวังว่าสุนเฉียนนั้นคงจะทำหน้าที่ที่ท่านเจ้าศาลาได้มอบหมายให้สำเร็จแล้วนะ นี่ฮาวาชิงหยุนเขาคงจะไม่ได้นอนหลับอยู่สินะ หากเป็นเช่นนั้น เขาสามารถสงบสติอารมณ์ในช่วงเวลาวิกฤตนี้ได้ สมควรแล้วที่เขานั้นเป็นคนที่ท่านเจ้าศาลาชื่นชม เรียนผู้อาวุโสฮาวาชิงหยุนในตอนนี้เขาไม่ได้หลับแต่อย่างใด แต่เขานั้นกำลังนั่งสมาธิ และอีกทั้งจิตสำนึกของเขาก็ได้เข้าสู่โลกใบเล็กๆของดาบแล้ว ตัวข้านั้นหวังว่าเขาจะสามารถทำมันได้นะ อย่างไรก็ตาม ในตอนนี้จอมมารได้มาถึงดินแดนรกร้างทางด้านตะวันออกแล้วฮาวาชิงหยุนนั้นเขาจะมีเวลาหยุดเรื่องทั้งหมดนี้ได้หรือไม่นะ แม้ว่าระดับพลังของฮาวาชิงหยุนนั้นจะต่ำมาก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่างแล้วข้ารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของเขานั้นอาจจะเหนือกว่าพวกเราทุกคนได้ และข้าก็เชื่อในการตัดสินใจของท่านเจ้าศาลาว่าฮาวาชิงหยุนนั้นเป็นความหวังเดียวของพวกเราที่จะสามารถเอาชนะจอมมารนั้นได้ เมื่อพิจารณาจากความคิดทางจิตวิญญาณของข้าแล้ว สถานการณ์การต่อสู้ในฝั่งศิษย์น้องเย่ก็ตึงเครียดมาก ดังนั้นแล้วข้าจึงได้เตรียมแผนสำรองไว้แล้ว เอ๊ะ หรือว่าข้าจะคิดไปเองกัน ข้ารู้สึกได้ว่าเมื่อสักครู่นี้มีอะไรบางอย่างบินผ่านไป อินทรีดารา เสือจันทา มังกรตะวัน เต่าเฉินวู อย่าทำให้ข้าได้ผิดหวังล่ะ
นายท่านอย่าได้กังวลใจไป เดี๋ยวพวกเราจัดการเอง